สวัสดีครับ ผมร้านช่างไอซ์ซ่อมมือถือโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะเป็นรุ่น iPhone 12 Pro Max นะครับ อาการ เครื่องนี้นะครับก็คือเครื่องนะครับติดติดดับดับๆนะครับ คือเครื่องนี้นะครับ บอร์ดอันนี้นะครับ ก็จะผ่านการซ่อมมาเยอะแล้วนะครับ ผมเลยประเมินลูกค้านะครับว่าทำการย้ายชิป IC ไปบอร์ดใหม่น่าจะคุ้มกว่าแล้วก็จบกว่านะครับ ลูกค้าตกลงโอเคนะครับ ตัวนี้ก็ทำการย้ายนะครับ วิธีย้ายตัว เมนบอร์ดนะครับ เพื่อที่ข้อมูลลูกค้ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะต้องย้ายตัว CPU นะครับ แล้วก็ตัวหน่วยความจำเครื่องนะครับ ไปเมนบอร์ดใหม่ นี่ CPU จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดที่เราจะย้ายไปใส่บอร์ดใหม่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่า ทำแบบนี้นะครับ เครื่องจะมีปัญหาไหมไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งที่ผมทำให้ลูกค้านะครับ ก็จะใช้งานได้ อีกยาวๆเลยนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ทำร่วงหล่นตกน้ำนะครับ ก็ใครติดปัญหานี้นะครับ สามารถทักหาสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม